แค่ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนี่ก็อยู่ผมเจคกับชีวิตเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม ก็นะครับผมวันนี้ก็ อยู่แป๊บหนึ่งนะครับขอบอกก่อน นะครับผมนี่ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้โปรโมทเซิร์ฟให้กับคุณอินซ่า Channel เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ แนวเซิร์ฟเวอร์หรือ PVP นะครับผมหนุกแน่นอนนะเซิร์ฟ plugin นี่พร้อมครับมี plugin clan นะครับผม plugin clan plugin อะไรเยอะแยะนะครับผม plugin shop plugin ของฟรีนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ไปดูส่วนของ รายชื่อนะครับผมผมกลัวตัวอัด เนี่ยแอดมินก็ผมนะผมนี่ก็ นี่ครับคุณรู้จักดีนะอินซ่า Channel ผมก็จะให้ เครดิต ของ ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคไปดูส่วนของ info กันเลยนะครับผม info นะผมกดก็1ห้ามขอ OP ห้ามขอยศห้ามขอ GM 2ห้ามทำลายบ้านห้ามบินใน PVP ห้ามเกียน3ห้ามยศ VP บินใน PVP ห้ามบินใน PVP ขาดใช่เนาะ4ห้ามผัดข้อความเด็ดขาด3 5ห้ามพูดคำหยาบนะผม ยศ VP ไฟ TP 52 Super VP ไฟ TP Heal Fix 92แล้วก็ เดี๋ยวมือลั่นแป๊บนึง Extra VP ไฟ TP Heal Fix Enchant 500 152 เทพ2ไฟ TP Fix Heal God Enchant GMC GMS 302วิธีการเติมยศนะครับผมนี่ครับผมจากนั้น เนี่ยครับ add ไลน์เจ้าของเซิร์ฟไปเลยนะครับผมก็เจ้าของเซิร์ฟก็นี่เลย ถ้า lag ต้องขออภัยเพราะเซิร์ฟเวอร์เขา lag มาก เขาน่าจะไปเพิ่มแรมเนาะ เนี่ย spawn ก็สวยอยู่นะครับผม โอเคครับก็ไปดูส่วนของ อีเวนต์ก็ยังไม่มีอะไรอีเวนต์นี่คือกิจกรรมนะครับผม โอ้มือลั่นมือลั่น ดูส่วน shop เลยนะครับผม ถ้า lag ต้องขออภัยด้วย เนี่ยก็ของฟรีก็นี่เลยนะครับผม ของฟรีก็ชุดก็0000ส่วน shop ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ shop ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับเซิร์ฟเวอร์สวยไหมครับผม